ศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับตอนนี้ก็พยายามหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับรวมไปถึงเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนโดยโดยรอบเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าการสูดดมสารเหล่านี้เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอน แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรื่องนี้เราจะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มาดูต่อเรื่องของพลังงานกันนะคะ เนื่องในวโรกาสครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติ ทั้งยังมีกิจกรรมส่งเสริมให้เยาวชนนั้นรู้จักการอนุรักษ์พลังงาน ติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน จัดกิจกรรม โครงการ แปดสิบสี่ ห้องเรียนสำนักงานกกพ.อนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชน รู้จักการอนุรักษ์พลังงาน ตามนโยบาย การควบคุมดูแลพลังงานไทยให้เกิดความมั่นคง และเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษา
เรามีแรงบันดาลใจมาจาก จริงๆแล้วเป็นโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่ มีพระชนมายุครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ก็เลยใช้คำว่า แปดสิบสี่ ห้องเรียนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งก็คือจริงๆถ้าท่านดูนะครับพระจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองเนี่ยท่านเป็น มีลักษณะที่การใช้ ของต่างๆอย่างประหยัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการใช้หลอดยาสีฟันจนหมดนะฮะใช้ยาสีฟันจนหมดหลอดแบน เรียบอย่างนั้นนะครับ เรื่องของการใช้ดินสอจนให้สั้นที่สุดต่างๆ กิจกรรมมีอะไรครับ อย่างแรกก็คือหนึ่งเราเป็นกิจกรรมที่เด็กเล็กหน่อยระดับประถม